บรรยากาศรถติดแถวพญาไท
2
โรงพยาบาลพญาไท
พญาไท 1 อีก
พญาไท 1 รถโคตรติด เนี่ยเด้อพี่น้อง ชีวิตกรุงเทพรถติดจ้า ไผอยากมาอยู่ มาอยู่นำกันเด้อจ้า ม่วนปานหยัง ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง ติด ติดเป็นว่าเล่น จะแม่นติดหยังกะด้อกะเดี้ย ติดโพดติดโพ ผู้ใดอยากอยู่นำกันมาอยู่เด้อจ้า เมืองกรุงเทพม่วนม่วน รถติดติด โพดโพ Welcome to Bangkok ผู้ใดอยากมาอยู่ มาอยู่นำกันเด้อ นี่เด้ บรรยากาศยามมื้อเช้ายังรถติดนี่ ถ่ายให้เบิ่งจ้า ชีวิตต้องดิ้นรนในกรุงเทพมหานคร จั่งใดก็บ่สำบายคือชีวิตต่างจังหวัดดอก อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากไปไหนก็ไม่ต้องรถติด อยู่กรุงเทพนี่ติดโพดติดโพ มาอยู่นำกันเด้อจ้าเด้อ ม่วนคัก รถติดนะ พุ้น มีตึกใหญ่สูงเสียดฟ้าพุ้น คักปานหยังเนี่ย เนี่ย มีตึกที่สวยงาม พุ้นกำลังสร้างใหม่อีกกุ๊บจ้าพี่น้อง อันนี้อยู่เขตแถวพญาไทนะคะ ออกมาตั้งแต่จักโมงบุจ้า ป่านนี้ยังบ่ฮอดอยู่จ้า มันติดจ้า ชีวิตในกรุงเทพม่วนคัก ม่วนโพดม่วนโพ มาอยู่นำกันเด้อจ้าเด้อ รักกรุงเทพจ้า